กรมพัฒนาฝีมือแรงงานปิดการอบรมพร้อมมอบวุฒิบัตรหลักสูตรนวดไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี นายโกเมศ ปิยพันธ์ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน
ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ
ได้เป็นประธานปิดการฝึก และมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง
นะครับเมื่อท่านผ่านการทดสอบมาตรฐานเนี่ย ก็จะเป็นการเบิกทาง ว่า
โดยมีนางสมพรดวงแก้ว
ท่านสามารถที่จะเดินทางไปทำงาน
ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใน ร่วมกับทำโครงการ
ดร. คชาพลนิ่มเดช
นะครับที่
เภสัชกรชำนาญการพิเศษ
ให้กับ
หัวหน้ากลุ่มงานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
แรงงานที่ขาดแคลนในพื้นที่เกาะสมุย
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรา ให้
นางชนันทิพย์ธนภัทรธีรานันท์
ประเทศทั่วโลก
นายกสมาคมสปาสมุย
ก็
นางวันวลีตันติการประธานที่ปรึกษาสมาคมสปาสมุย
นะครับ
ร่วมเป็นเกียรติในพิธี
แรงงานกลุ่มนี้นะครับ
ซึ่งการจัดฝึกอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ
ได้คุยกับทางท่านนายกแต่ว่าณ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง
ตรงนี้นะครับ
มีเป้าหมายเพื่อฝึกอบรมจำนวนสิบสอง
เราสามารถที่จะ
รุ่น
มีรายได้เนี่ยสองหมื่นสามหมื่นบาทต่อเดือน
รุ่นละสี่สิบคน รวมสี่ร้อยแปดสิบ คน
นะครับแต่ถ้าเกิดเราขยับไปอนาคตไปซอฟต์พาวเวอร์ในระดับโลก
ผ่านการฝึกอบรมสี่ร้อยหกสิบหกคน โดยใช้งบประมาณจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน
นะครับ
จำนวน
ให้มีความสำคัญ
สี่ล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ
แล้วก็
บาท ทั้งนี้ด้วยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้มีศักยภาพที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และความต้องการของพื้นที่ พร้อมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในธุรกิจสปาได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานในพื้นที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานธุรกิจสปา ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้กิจกรรม ฝึกอบรม เตรียมความพร้อมแรงงานใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงาน ในหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงโดยมุ่งหวังที่จะพัฒนาทักษะแรงงานให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะมาตรฐานในการประกอบอาชีพนวดไทย เพื่อรองรับความต้องการแรงงานในธุรกิจสปาที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง การฝึกอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากเครือข่าย โดยเฉพาะจากสมาคมสปาสมุย ชมรมนวดไทยเพื่อสุขภาพสมุย ในการรับสมัครผู้เข้ารับการฝึกอบรม สนับสนุนอุปกรณ์การฝึก เช่น เบาะนวดและมีทีมคณะวิทยากร ยี่สิบสอง คน ที่ได้รับอนุญาตจากกรมส่งเสริมบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นสถานที่จัดการฝึกอบรม ตลอดระยะเวลาโครงการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการมอบวุฒิบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงทุกคนต่างดีใจกับวุฒิบัตรที่ได้รับ เพราะจะทำให้ชีวิตของตนเองมีอนาคต อีกทั้งยังเป็นการเติมเต็มให้กับธุรกิจสปาบนเกาะสมุยอีกด้วย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน